สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้เรามาพัฒนา ทางที่ไปน้ำตกนะฮะ นี่คือลุงผู้ใหญ่บ้านนะครับผม <laughs> นี่ โอเควันนี้ก็มีเยาวชนหลายท่านนะครับผมก็มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับผมเราจะ ข้างบนนะครับผมคือถนนมาเสียหนักมากนะครับผมข้างบนนี้เป็นทางที่แบบ มันตักเลยนะครับผมก็เลยแบบรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้แล้วก็รถยนต์ก็ไปไม่ได้นะครับผมแต่รอบนี้คือเรามาทำเนี่ยคือเราจะมาทำร่องที่แบบให้รถมอเตอร์ไซค์ไปได้ก่อนนะครับผมแล้วรอให้แบบรถใหญ่ๆมาก่อนแล้วค่อยให้รถใหญ่ปรับที่ให้นะครับผม ถ้าใช้แรงนี่ถ้าใช้แรงคนเนี่ยคือ น่าจะนานพอสมควรเพราะว่าร่องเดี๋ยวร่องเนี่ยมันลึกมากดูครับนี่ ร่องลึกนะครับผม ข้างบนนี้ ลึกกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับผม โอเคท่านผู้ชมคือ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะคือร่องนี่มันลึกมากนะก็แบบรถยนต์มันไปไม่ได้ขนาดรถมอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้วันนี้ก็เลยแบบมาปรับพื้นที่นิดหนึ่งนี่ ดูครับ นี่ฮะร่องลึกมากนะครับ คือถ้าเป็นล้อรถเนี่ยล้อรถยนต์เนี่ย ถ้ามันตกนี่ก็ไม่สามารถไปได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันลึกมากนะ ข้างบนนี่ลึกกว่าอีกนะครับโอเคเดี๋ยว เราจะมาทำกันนะครับ โอเคทุกคน จุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่แบบ ลึกที่สุด
ใช่ครับประเทศไทยถนนดีที่สุด
นี่ โอ้โห
ใช่ไหม
มันลึกมากเลยทุกคน
ใช่ไหม
เนี่ย
လၢဝံၤပှၤတၢ်န့ၣ် တၢ်ဒိၣ်ယၤန့ၣ်.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็แบบ เขาก็แบบเราก็แบบทำกันเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้คือเสร็จแล้วครับ แต่ว่าร่องที่มันใหญ่ๆนี่คือเราจะไม่ทำเราจะทำเฉพาะ ที่รถมอเตอร์ไซค์ไปได้มาได้นะครับผม นี่ อันนี้นี่บอกเลยว่าหลุมใหญ่มากเลยครับ นี่ รถยนต์มาไม่ได้นะครับ รถยนต์มาไม่ได้ครับ ลึกมากด้วยครับ นะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับผมบอกเลยว่า ต้องมาด้วยมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นนะครับผม คันละ1ท่านเท่านั้นนะครับ ถ้าซ้อนนี่บอกเลยว่าต้องยกแน่นอนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม คลิปวิดีโอหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ